สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูบทสนทนานะคะ ระหว่างนิกกับราซา An exchange student from America is studying at Thammasat University for a year นะคะ ก็คือเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะคะ มาจากอเมริกา เรียนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยนะคะ ได้เป็นระยะเวลา 1 ปีแล้วนะคะ As part of his project work to take back to America แล้วก็เป็นโครงงานนะคะ เป็นโครงการที่ว่าโปรเจกต์นี้เป็นโครงการ มาเรียนนะคะ เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะคะ ส่วนหนึ่งนี้ก็คือว่าเป็นส่วนของโครงการโครงงานเพื่อที่จะกลับไปที่อเมริกา He is analyzing the differences between the cultures and routines of Thais and Americans คือเป็นงานวิจัยนะคะ แล้วก็เป็นการทำในเรื่องของงานวิจัยด้านของความแตกต่างนะคะ ทางด้านวัฒนธรรมนะคะ differences between ระหว่างใครคะนะคะ วัฒนธรรม แล้วก็ชีวิตประจำวัน กิจวัตรประจำวันนะคะ ชีวิตของใครคะ ของชาวไทยนะคะ คนไทยกับชาวอเมริกันนะคะ หรือคนอเมริกัน Listen to the conversation between Nick and Raza แล้วก็มาฟังในเรื่องของบทสนทนาระหว่างคุณนิกกับคุณราซานะคะ Good morning, Raza. ราซานะคะสวัสดี สวัสดีตอนเช้านะราซา คุณราซาว่าไงคะ Hi Nick อ้าวสวัสดี คุณนิกนะคะ หรือเรียกง่ายๆ คือถ้าเป็นเพื่อนกันนะสวัสดีนะนิกนะคะ Is it good to see you? ดีใจนะที่ได้พบเธอนะคะ ที่ได้พบคุณก็คือคุณนิกนะคะ Nick: It's good to see you too, Raza. ก็ดีใจนะที่ได้พบเธอด้วยเช่นกัน คุณราซาว่าไงคะ How long have you been here now, Nick? นะคะ How long have you been นี่คืออะไรคะ How long แปลว่านานแค่ไหนแล้วนะคะ Have you been ก็คืออยู่ที่นี่นะคะ ที่มาเรียนเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยนะคะ How long นานแค่ไหนแล้วนะคะ คุณนิกบอกไงคะ A couple of months นะคะ คือมาได้เป็นระยะเวลาเท่าไหร่แล้วคะ ที่มาจากอเมริกานะคะ ได้ 2 เดือนแล้วนะคะ A couple ก็คือ 2 นะคะ of months ก็คือมาได้เป็นระยะเวลาได้ 2 เดือนแล้ว I'm going to be studying at Thammasat for one year. แล้วก็ทำไมคะ To be studying ก็คือจะมาทำการศึกษานะคะ มาเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยเป็นระยะเวลา 1 ปีนะคะ มาเมืองไทยเนี่ยได้ 2 เดือนแล้ว แล้วก็จะศึกษาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยเป็นระยะเวลา 1 ปี I think นะคะ คือความคิดของใครคะ คือเป็นคำพูดของคุณนิกนะคะว่า เออ ก็มาได้ 2 เดือนแล้ว แล้วก็จะมาเรียนที่มหาลัยธรรมศาสตร์นะคะ เป็นเวลาปีหนึ่งนะ ฉันคิดว่าอย่างนั้นประมาณนี้นะคะ คุณราซาบอกไงคะ Which part of America do you come from, Nick? Which part ก็คือมาจากที่ไหนของอะไรคะ of America ของอเมริกานะคะ Do you come from, Nick นะคะ คุณนิกมาจากไหนคะ Los Angeles yeah นะคะ Los Angeles เนี่ยนะคะ มาจาก Los Angeles California แล้วก็อะไรคะ California. I was wondering if I could ask you some questions about your daily routine as part of my research นะคะ เมื่อตอบคำถามแล้วว่ามาจากที่ Los Angeles แล้วก็ California เนี่ยนะคะ ก็คือ I was wondering ก็คือถ้าเกิดว่าอะไรอ่ะ อยากจะรบกวนนะคะ ถามคำถามได้ไหม คือฉันมีคำถามเพราะว่าฉันต้องทำงานวิจัยนะ มันเป็นส่วนหนึ่งของงานวิจัยฉันน่ะ ก็คืออยากจะทำไมคะ อยากจะถามเกี่ยวกับ daily routine นะคะ ก็คือชีวิตประจำวันนะคะ daily คือในแต่ละวัน routine คือชีวิตประจำวัน ราซาบอกไงคะ คุณราซา Yeah ค่ะ That would be fine ไม่เป็นไร ยินดีนะคะ That would be fine คือไม่เป็นไรยินดี ยินดีให้สอบถามให้สัมภาษณ์อะไรลักษณะนี้นะคะ Nick, let's first talk about what do you นะคะ what you do during นี่คือนะคะ during the week. Let's first นะคะ ก็คืออันดับแรกเลย talk about what you do นะคะ what you do คือคุณทำอะไร during the week ในนะคะ ในแต่ละสัปดาห์นะคะ ในระหว่างสัปดาห์เนี่ยนะคะ คุณทำอะไรบ้าง อะไรลักษณะนี้นะคะคำถามแรกนะคะ what you do นะคะ what you do คือคุณทำอะไรบ้างอะนะคะ ในเหมือนกับว่าเป็น usually อะโดยปกติแล้วอะนะคะ เป็น normally อะ during the week ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณราซาว่าไง โอเค โอเค คือเป็นคำว่าโอเค จะเล่าให้ฟังประมาณนี้นะคะ I usually wake up at 6 a.m. Luckily, it doesn't get cold in Bangkok. คือปกติแล้วเนี่ยนะคะ จะตื่นนอนตอนเช้าเวลาอะไรคะ 6 โมงเช้านะคะ คือว่าถ้าอย่างอะไรคะ คือถ้าแบบไม่มีอากาศที่มันเย็นมากนะคะ ถ้าเป็นความโชคดีคือมันไม่เย็นมากเกินไปนะคะ It doesn't get cold in Bangkok, so it is easy to get out of bed. คือเหมือนกับว่าถ้าแบบหนาวๆเย็นๆอยู่เนี่ยยังไม่อยากจะลุกจากที่นอนลักษณะนี้นะคะ ก็จึงบอกว่า Luckily it doesn't get cold in Bangkok นะคะ คือเหมือนกับว่าถ้าอะไรคะ ก็คือ so it is easy to get out of bed ถ้าไม่หนาวไม่เย็นเกินไปก็ไม่ยากที่จะลุกจากที่นอนลักษณะนี้นะคะ get out of bed. Then I have a shower and leave home at 6:30 a.m. นะคะ Then I have a shower แล้วหลังจากนั้นทำไมคะ ก็อาบน้ำ and leave home แล้วก็ออกมาจากที่บ้านนะคะ leave ก็คือออกมาจากที่บ้าน at 6:30 a.m. กี่โมงคะ6โมงครึ่งนะคะ คุณนิกบอกไงคะ That's early โอ้นั่นเช้ามากนะนะคะ That's early เช้ามาก คุณราซาว่าไงคะ It takes a while for me to get to the university เออ มันก็ใช้เวลาพอประมาณเหมือนกันนะ ที่จะไปถึงที่มหาวิทยาลัยนะคะนะ It takes a while ก็ใช้เวลาพอประมาณนะคะ for me ที่ทำไมคะ to get to the university คือปกติแล้วนะถ้าเวลาเราออกเสียงนะคะ university เนี่ยถ้าเวลาตัว U ตัวนี้ออกเสียงเป็นพยัญชนะเนี่ยเราก็พูด the university ได้นะคะ เพราะว่าถ้าออกเสียงเป็นตัวออ่างนะคะ A I O U เนี่ยนะคะก็จะใช้ the ใช่ไหมคะ แต่ว่า university ตัวนี้เนี่ยตัว U เนี่ยออกเสียงเป็นพยัญชนะนะคะยอยักษ์นะคะ the university เวลาออกเสียง I usually ความจริงถ้าจะออกเสียง the university ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าในการสนทนาบางครั้งเราก็จะได้ยินชาวต่างชาติพูด the บ้าง the บ้างนะคะ แต่ว่าถ้าโดยหลักๆแล้วเนี่ย ถ้าเป็นเขาจะขึ้นอยู่การออกเสียงเหมือนกับ hour ค่ะ ชั่วโมงนะคะ ตัว h ก็จริง ตัว h แต่ออกเสียงเป็นออ่าง ถ้า 1 ชั่วโมงพูดว่า an hour นะคะนะ เพราะว่าตัว h อะ h นะคะ h horse ม้าเนี่ย ออกเสียงเป็นอะไรคะ เป็นออ่างนะคะ h ฮ่องกงอ่ะ h u h u ทีนี้เวลาที่เราพูดว่า 1 ชั่วโมงนะคะ จึงพูดว่า an hour article ที่ใช้นำหน้าจึงเป็น an hour นะคะ ถ้าเป็น the ก็กลายเป็น the นะคะ ส่วนตรงเนี้ยตัว u นะคะ เป็นสระก็จริง แต่เมื่อมาทำหน้าที่เป็นยอยักษ์นะคะ อยู่ที่พยัญชนะต้นตรงนี้นะคะ ออกเสียงเป็นยอยักษ์ จึงออกเสียง the university ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะคะ I usually walk down to the bus stop with my older sister Arin นะคะ โดยปกติแล้วนะคะ คุณราซ่าเนี่ย ก็จะทำไมคะ ก็จะไปที่ bus stop ก็คือป้ายรอรถสถานที่รอรถนะคะ ป้ายรถเมล์นะคะ รถประจำทางนะ with my older sister Rin กับพี่สาวของฉันชื่ออรินนะคะ You met her at the big department store นะคะ คุณสามารถที่จะทำไมคะ You met her คือตรงนี้หมายความว่า คือที่จะพบเธอได้เวลาที่ไหมคะ เหมือนกับว่าถ้าเวลาที่เธอเลิกงานแล้วลักษณะนี้นะคะ เหมือนกับว่าเธอทำงานที่ห้างสรรพสินค้านะคะ the big department store คุณนิกบอกไงคะ Are you busy at university? แล้วคุณยุ่งไหมอ่ะ คุณแบบว่าเวลาที่คุณไปที่มหาวิทยาลัยเนี่ยนะคะว่าจะเรียนเป็นการเรียนการศึกษาหรือว่าชีวิตประจำวันที่มหาวิทยาลัยเนี่ยมันมีเวลาว่างบ้างไหมยุ่งไหมนะคะ busy คุณราซาบอกไง Come on ไม่เอาน่านิกนะคะนิกก็คือคุณก็รู้นะคะ you know คุณก็รู้นิกว่าไงคะ Yeah, but I would like to know about your routine. ใช่ แต่ว่าทำไม but I would like ฉันก็อยากที่จะรู้เนี่ยนะคะ ก็คือคุณนิกเป็นผู้ชายอ่ะ ผมก็อยากที่จะรู้ว่า ก็ชีวิตประจำวันของคุณไงว่าเป็นอย่างไรนะคะ คุณราซาบอกว่า alright ก็ได้ตกลง I have classes in the morning and the afternoon and then go home ก็คือทำไมคะ in the morning มีเรียนในช่วงเช้า แล้วก็มีเรียนช่วงไหนคะ and the afternoon ก็คือมีเรียนช่วงบ่ายนะคะ and then go home แล้วก็กลับบ้าน I usually ปกติแล้วนะคะ I usually คือโดยทั่วๆไปนะคะ ปกติแล้ว arrive home around 5 p.m. ปกติแล้วจะถึงบ้านเวลาประมาณทำไมกี่โมงคะ PM PM นี่คืออะไรคะ หลังเที่ยงวันถึงเที่ยงคืน ก็เป็นช่วงอะไรคะ 5 โมงเย็นนะคะ PM นี่นะคะก็จะคือเป็นหลังเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนนะคะ AM ก็คืออะไรคะ หลังเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันนะคะ And I help prepare dinner แล้วก็ช่วยจัดเตรียมอะไรคะ จัดเตรียมอาหาร We eat about 7 p.m. แล้วก็พวกเราก็ทานอาหารกันโดยประมาณกี่ทุ่มคะ 7 p.m. ประมาณ 1 ทุ่มนะคะ And then I do some homework and watch TV แล้วทำไมคะ แล้วคุณราซาก็ทำอะไรคะ do some homework ทำการบ้านนะคะ ทำงานที่ได้รับมอบหมาย and watch TV แล้วก็ดูทีวี I shower about 10:30 p.m. นะคะ shower คืออาบน้ำ นี่คือ usually เราจะสังเกตการใช้ usually แล้วก็ใช้เป็น present perfect นะคะ เห็นไหมคะ I ก็ใช้ shower ตรงนี้ถ้าเป็นกริยาคือต้องเปลี่ยนกริยานี่ก็จะผันไปตามอะไรคะ ตามประธาน แล้วตรงเป็น present tense เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็น I shower นะคะ คือปกติแล้วจะอาบน้ำนะคะ โดยประมาณ PM อ่ะ PM ก่อนเที่ยงคืนคืออะไรเนี่ย อาบน้ำตอนไหนคะ4ทุ่มครึ่งนะคะ 10:30 p.m. นะคะ อาบน้ำตอน4ทุ่มครึ่ง and then go to bed นะคะ เมื่ออาบน้ำแล้วก็ทำไมคะ go to bed เข้านอนนะคะ คุณนิกบอกไงคะ Your You're a busy young lady, Raza. คุณนี่อะไรคะ busy young คือเหมือนกับว่าชีวิตของคุณนี่คือทำไม คือคุณนี่เขาสัมภาษณ์ไงเขาสอบถามนะคะ ชีวิตของคุณนี่ดูจะแบบยุ่งๆนิดนึงนะ เหมือนกับว่า คือวันวันหนึ่งเนี่ยดูแล้วจะไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่ เหมือนกับว่าเร่งรีบลักษณะนี้นะคะ busy ก็เหมือนกับว่าชีวิตที่มันรีบเร่งต้องทำอะไร ไม่ว่าจะไปเรียนหนังสือกลับมาไปมหาวิทยาลัยต้องรีบตื่นแต่เช้าเข้านอนดึกอะไรลักษณะนี้นะคะ ก็จะเรียกว่า busy นะคะ ก็คือไม่ใช่ slow life อะคือถ้า slow life ก็คือชีวิตแบบสบายๆ ไม่ต้องรีบเร่งทำอะไรลักษณะนี้ คุณราซาบอกไงคะ Not really ก็ไม่เชิงนะ Not really นี่แปลว่าก็ไม่เชิงนะคะ นิกก็คือคุณนิกก็ไม่ขนาดนั้นนะนิก Not really. I do have Saturday and Sunday off to relax at home. เออแต่ฉันก็มีวันหยุดเหมือนกันนะ มีวันหยุดก็คือวันอะไรคะ Saturday วันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ Saturday and Sunday off ก็คือวันหยุดนะคะ To relax ก็คือเพื่อที่จะได้พัก at home อยู่ที่บ้านนะคะ พักผ่อนที่บ้าน I need to do some housework. Housework คืออะไรคะ งานบ้าน Homework คือการบ้านหรืองานที่ได้รับมอบหมายนะคะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็เป็นจะเรียกว่าการบ้านก็ได้ หรือจะเรียกว่างานที่ได้รับมอบหมายก็ได้นะคะ ถ้าเป็นเด็กๆก็เรียกว่าการบ้านใช่ไหมคะ homework Housework คืองานบ้านนะคะทำไมคะ Like doing laundry นะคะ doing laundry คือทำไมคะ laundry รีดผ้านะคะ and cleaning the house แล้วก็ทำความสะอาดบ้านนะคะทำความสะอาดบ้านก็คืออะไรคะ cleaning the house นะคะ แล้วก็ทำไมคะ Though sometimes แล้วก็ยังอะไรคะ บางครั้ง I go out with my friends แล้วบางครั้งก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ยังไป go out ก็คือไปข้างนอกบ้าน หมายความว่าไปทำไมคะ ไปกับเพื่อนๆนะคะ ก็ยังไปเที่ยวไปทำงานกับเพื่อนๆ หรือไปพบปะกับเพื่อนๆนะคะ ได้อีกด้วยในวันหยุดลักษณะนี้ คุณนิกบอกไงคะ Where do you go with your friends? คุณนิกยังถามต่ออีกว่า เอาแล้วคุณไปที่ไหนกับเพื่อนนะคะ Where do you go with your friends? With เนี่ยเป็น preposition ที่ใช้แปลว่ากับ กับหมายความว่าไปกับใครนะคะทำอะไรกับใคร อยู่ที่ไหนกับใคร อะไรลักษณะนี้จะใช้ with นะคะ เป็น preposition คุณราซาบอกไงคะ Usually shopping or to a อะไรคะ or to a movie คือปกติแล้วทำไม shopping ก็คือบางครั้งก็ไปเที่ยวอ่ะซื้อของอ่ะ shopping นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไปแบบเป็นเดินเที่ยวซื้อของหรือว่าไปซื้อของเลยก็คือแบบช้อปปิ้งแบบนี้นะคะ Or to a movie หรือไม่ก็ไปดูภาพยนตร์นะคะ ไปโรงหนังดูภาพยนตร์ Since I have been at university, my parents have given me a little more freedom to go out. อ้าว แล้วทำไมเรายังได้เหมือนกับว่า ได้เล่าให้กับเพื่อนนิกเนี่ย คุณนิกฟังอยู่ว่า เออ since เนี่ยแปลว่าตั้งแต่นะคะ Since ตั้งแต่ I have ตั้งแต่ที่ฉันเนี่ยได้เข้ามหาวิทยาลัย ก็คือได้เป็นนักศึกษานะคะ ได้เรียนที่มหาวิทยาลัย My parents ก็คือผู้ปกครอง ก็คือคุณพ่อคุณแม่ have ก็คืออะไรคะ have given คือให้อะไร ให้อะไรคะ มี a little more ให้อะไร freedom แปลว่าอะไร อิสระ คือพอเข้าเรียนมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ย ให้ความเป็นอิสระมากขึ้นนะคะ To go out and look after my own schedules ก็คือในตารางชีวิตของคุณอะไรคะ คุณราซาเนี่ยนะคะ เหมือนกับว่าเมื่อเข้ามหาวิทยาลัยแล้วเนี่ย ก็เหมือนให้ดูแลตนเองนะคะ look after แล้วก็ให้จัดสรรเวลาเอง ให้ความเป็นอิสระในการที่จะไปไหนมาไหนได้เองบ้างเพิ่มมากขึ้นนะคะ เห็นไหมเพราะว่าใช้คำว่า a little more freedom ไม่ได้หมายความว่า whole นะคะ whole นี่คือทั้งหมดนะคือเพียงแค่อะไรคะ ให้บ้าง a little more freedom ลักษณะนี้ แต่ว่ายังอยู่ในความดูแลของ parents อยู่นะคะ They trust me พวกเขาก็คือใครคะ parents เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเชื่อไหมคะ Trust me เชื่อฉัน คือเชื่อใจว่าเข้ามหาวิทยาลัยแล้ว รับผิดชอบตนเอง ไม่ว่าจะมี freedom อย่างไรก็ยังรับผิดชอบตนเอง เพราะว่าเชื่อใจก็ให้อิสระมากขึ้น